ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าสองหก นะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพ ตอนนี้จอดเทียบในชานชาลาที่สี่นะ แหมเกือบมาไม่ทันนะครับ ก็เป็นเจ้า คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองสี่สอง นะทำขบวน ก็ตอนนี้ได้สัญญาณออกแล้วนะ ก็เป็นรถนำเที่ยวนะครับ เที่ยวแรกของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฮะ ปีนี้จะได้เจ้า คิว เอส วาย นะครับ ก็จะมีพ่วงชั้นสามนะครับปกติ คันนี้ก็จะเป็นชั้นสามแบบที่นั่งสองแถวนะ ตู้ปชปปนะครับสองคัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยตู้ เจ อาร์ West นะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นตู้โบกี้ปั่นไฟนะ ขบวนรถมุ่งหน้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ